หลายคนอาจสงสัยว่าการทำอาหารก็แค่ชิมเอาเอง ทำไมต้องใช้เครื่องวัดความเค็มด้วย จริงๆ แล้วการชิมเองโดยลิ้นมนุษย์มีโอกาสคลาดเคลื่อนสูงมากเลยค่ะ โดยเฉพาะร้านอาหารที่ต้องคงรสชาติให้เหมือนเดิมทุกจาน หรือโรงงานผลิตอาหารที่ต้องผลิตหลายพันลิตรต่อวัน ถ้าความเค็มไม่คงที่อาจส่งผลให้ต้นทุนเพิ่ม รสชาติไม่สม่ำเสมอ หรือส่งผลกระทบต่อคุณภาพสินค้าทั้งล็อตนั้นได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้แอดมินมีอุปกรณ์ ซึ่งบอกเลยว่าเป็นตัวช่วยสำคัญมากๆสำหรับผู้ป่วยโรคไต หรือคนรักสุขภาพที่ต้องการควบคุมโซเดียม รวมไปถึงคนทำอาหาร ผู้ประกอบการร้านอาหาร โรงงานผลิตอาหาร รวมไปถึงงานเกษตรเพาะปลูกต่างๆ คนเลี้ยงปลาเลี้ยงกุ้งได้เลยค่ะ นั่นก็คือ เครื่องวัดความเค็ม NSศูนย์หนึ่ง เครื่องนี้ค่ะ ไปดูฟีเจอร์เด่นๆของรุ่นนี้กันนะคะ มาดูอุปกรณ์ภายในกล่องเครื่องวัดความเค็ม NSศูนย์หนึ่ง ตัวนี้กันค่ะ เปิดกล่องออกมาก็จะเจอกับตัวเครื่อง พร้อมกับคู่มือการใช้งาน และมีถ่านแถมมาให้สี่ก้อนด้วยนะคะ เปิดใช้งานตัวเครื่องกันค่ะ ใส่ถ่านเข้าไปได้เลยนะคะ ตอนปิดแนะนำให้ใช้มืออีกข้างหนึ่งกดถ่านลงไป เพื่อจะทำให้ปิดง่ายขึ้นค่ะ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ กดปุ่มเพื่อเช็คว่าตัวเครื่องสามารถใช้งานได้ไหม จะขึ้นไฟสีเขียวที่คำว่า power ค่ะ ข้อแนะนำและข้อควรระวังในการใช้งาน หนึ่ง เครื่องวัดความเค็ม สามารถวัดตัวอย่างได้เฉพาะของเหลวเท่านั้น ไม่สามารถวัดตัวอย่างที่เป็นของแข็งหรือของแห้งได้ สอง เช็ดทำความสะอาดเครื่องมือทุกครั้งหลังใช้งาน สาม ไม่ควรจุ่มเครื่องวัดความเค็มทิ้งไว้ในอาหาร หรือตัวอย่างที่เราทำการทดสอบ สี่ ไม่ควรวัดอาหารขณะที่ร้อนจัด แนะนำให้อาหารเย็นลงก่อน เพื่อความแม่นยำนะคะ แอดมินจะลองใช้งานเครื่องจริงให้ดูกันเลยนะคะ และนี่คืออาหารที่เราเตรียมไว้ทดสอบค่ะ จะมีน้ำดื่มสะอาด น้ำมะเขือเทศ สูตรดั้งเดิม และสูตรโซเดียมต่ำค่ะ โจ๊กที่ยังไม่ได้ปรุง และโจ๊กที่ผ่านการปรุงแล้วค่ะ และยังมีมาม่ารสเผ็ดที่เราเตรียมไว้ด้วยนะคะ เครื่องวัดความเค็ม NSศูนย์หนึ่ง เครื่องนี้ จอแสดงผลเป็นไฟ LED เจ็ด ระดับ บอกช่วงความเค็มแบบเข้าใจง่าย ไม่ต้องอ่านตัวเลขให้ยุ่งยากนะคะ ตัวนี้วัดในช่วง ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ถึง สองเปอร์เซ็นต์ Salt เหมาะกับอาหารไทย ซุป น้ำสต๊อก ซอส และน้ำในงานอุตสาหกรรมค่ะ ใช้งานง่ายแค่กดปุ่มเดียวและจุ่มลงในอาหาร ลึกประมาณ สอง เซนติเมตร ให้ผลลัพธ์รวดเร็วมากค่ะ ไม่เกิน ห้า วินาที มาวัดค่าความเค็มในน้ำดื่มกันค่ะ น้ำดื่มควรมีความเค็มหรือ Salt Content ไม่เกิน ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ หรืออิงตามมาตรฐาน ดับเบิลยู เอช โอ คือโซเดียมไม่เกิน สองพัน มิลลิกรัมต่อลิตร ถ้าค่าความเค็มเกิน ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป ถือว่าเค็มผิดปกติ ไม่เหมาะสำหรับดื่มโดยเฉพาะเด็ก ผู้ป่วยโรคไตและความดันสูงค่ะ เมื่อตัวเครื่องไม่แสดงค่า แสดงว่าน้ำดื่มอยู่ในเปอร์เซ็นต์ที่สามารถดื่มกินได้ค่ะ เพราะเครื่องรุ่นนี้เขาจะแสดงค่าความเค็มเกิน ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะคะ ต่อมาเราจะมาวัดค่าความเค็มของน้ำมะเขือเทศสูตรดั้งเดิมกันค่ะ ตัวเครื่องไม่แสดงค่า หมายถึงโซเดียมไม่เกิน ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ซอลนะคะ ต่อมาจะวัดค่าของสูตรโซเดียมต่ำกันค่ะ ให้ผลลัพธ์เหมือนกันนะคะ โซเดียมไม่เกิน ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ซอลค่ะ ถ้าเราอยากรู้ว่า สอง สูตรนี้ต่างกันขนาดไหน เราต้องใช้เครื่องมือวัดความเค็มที่แสดงค่าตั้งแต่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ซอลขึ้นไปค่ะ ถึงจะเห็นความแตกต่างของเขาทั้งสองสูตรนะคะ ทำความสะอาดหัวตรวจโดยการจุ่มลงไปที่น้ำสะอาดและเช็ดให้แห้ง เพื่อตรวจวัดอาหารชนิดต่อไปค่ะ ต่อมาจะวัดค่าความเค็มในอาหารค่ะ ค่าความเค็มในอาหารที่กินประจำวัน องค์กรอนามัยโลกแนะนำไม่ควรบริโภคเกิน ห้า กรัมต่อวัน หรือเกลือเท่ากับ หนึ่ง ช้อนชา หรือโซเดียมไม่เกิน สองพัน มิลลิกรัมต่อวันนะคะ ถ้าคุณใช้เครื่องวัดความเค็ม เอ็น เอส ศูนย์หนึ่ง ค่าในช่วง ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ถึง ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเหมาะกับอาหารทั่วไปและไม่เค็มมากจนเกินไป สามารถบริโภคได้ค่ะ แต่ถ้าหากค่าความเค็มเกิน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป ถือว่าเค็มมาก เด็กและผู้ป่วยโรคไตควรหลีกเลี่ยงค่ะ เรามาวัดความเค็มจากโจ๊กที่ยังไม่ได้ผ่านการปรุงนะคะ ค่าความเค็มจะอยู่ที่ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ซอลค่ะ ต่อมาจะวัดค่าความเค็มในโจ๊กที่ผ่านการปรุงแล้วนะคะ ความเค็มสูงขึ้นมาถึง ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ซอลเลยค่ะ ต่อมาจะวัดค่าความเค็มในมาม่ากันนะคะ ความเค็มอยู่ที่ ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ ซอลเท่านั้นค่ะ ถือว่าโซเดียมต่ำกว่าที่คิดไว้มากเลยนะคะ แถบแสดงสถานะที่ตัวเครื่องสีเขียว สีเหลือง สีส้ม สีแดงแบบนี้ จะแสดงค่าความเค็มที่อยู่ในระดับปริมาณซอสเท่าไหร่ ซึ่งถ้าเป็นร้านอาหารก็สามารถใช้ปรับสูตรได้ทันทีเลยค่ะ ไม่ต้องใช้การคาดเดาหรือชิมจนลิ้นชาอีกต่อไป ข้อดีใหญ่ๆสำหรับการใช้เครื่องวัดความเค็มคือ ช่วยควบคุมโซเดียม ความเค็มในอาหารสำหรับผู้ป่วยโรคไต ช่วยรักษามาตรฐานรสชาติอาหาร ลดการผิดพลาดในกระบวนการผลิต และยังช่วยควบคุมคุณภาพน้ำในฟาร์มเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ เหมาะสำหรับงานบำบัดน้ำและโรงงานต่างๆ ตัวเครื่องใช้งานง่าย แสดงผลเร็ว ให้ค่าที่แม่นยำกว่าการคาดเดาแน่นอนค่ะ โดยรวมแล้วเครื่องวัดความเค็ม N S ศูนย์หนึ่ง เครื่องนี้ เป็นเครื่องที่ใช้งานง่าย ราคาจับต้องได้ แต่ให้ประโยชน์มากมายสำหรับผู้ประกอบการ และบุคคลที่ทำอาหารทั่วไปค่ะ คุ้มมากๆสำหรับเครื่องมือที่ช่วยยกระดับคุณภาพอาหารและงานของคุณได้แบบนี้ หากลูกค้าสนใจสั่งซื้อสินค้า สามารถติดต่อเราได้ที่ช่องทางติดต่อที่ขึ้นหน้าจอ หรือจะคลิกลิงก์ไลน์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ วันนี้แอดมินขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ